กุ้งกรอบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเพื่อนๆอ้ายคือใบคืองาวนะครับเพื่อนๆปอดโถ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 นะครับกุ้งเกือบกิโลนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับมาในบรรยากาศฝนตกครับโอ้ของกินลำอยู่ที่คนมักครับนะนะครับปลากระปีนานเกิ้มแหมแล้วครับ บรรยากาศฝนตกในวันนี้ครับฉะนั้นแล้วอาหารที่เราจะมาจัดกันวันนี้มันต้องเป็นอาหารไร้ไฟ เพราะฝนมันตกครับวันนี้พี่หนานเกิ้มก็เลยจัดเมนูแบบแซ่บๆคันๆมันๆปนกันไปครับ เป็นเมนูที่ซีดสุดยอดของความเปรี้ยวความเผ็ดความเค็มความหวานความนัวความกลมกล่อมเอาละครับวันนี้พี่หนานเกิ้มจัดนำเสนอเมนูที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้านี้เลยครับนี่ครับเพื่อนๆครับเมนูกุ้งกรอบยำแซ่บนะครับนี่กุ้งกรอบยำแซ่บหมายถึงอะไรครับดูนี่เลยครับกุ้งกรอบกุ้งกรอบอื้อหือ มันกรอบได้ยังไงครับอืมหลังจากที่เราแกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเป็นเทคนิคของแม่บ้านเขานะครับแกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วล้างด้วยโซดาครับโซดาเสร็จเรียบร้อยแม่บ้านก็เอาไปแช่ช่องฟิตห้านาทีนะครับเพื่อนๆห้านาทีหลังจากนั้นมาก็เอามาวางบนเรียงแบบนี้นะครับความหนึบหนึบกรอบๆของกุ้งก็ยังคงอยู่ในนี้แน่นอนแล้วเวลากินมันจะหวานกรอบหนึบหอมอร่อยไม่มีความคาวเลยนะครับเอาละครับเมนูง่ายๆของเราในวันนี้กับสูตรที่ต้องกินกับกุ้งกรอบของเราเนี่ยมันต้องอร่อยนะครับนั่นก็คือการตำน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มสามรสของเราเนี่ยวันนี้เราต้องตำให้แซ่บตำให้เผ็ดตำให้หวานตำให้เปรี้ยวให้มันได้ครบรสนะครับเอาละครับพร้อมแล้วเราลงมือตำน้ำจิ้มสามรสหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยครับเริ่มต้นกันเลยนะครับนี่ครับวันนี้เราจัดพริกชี้ฟ้าแดงนะครับเพื่อที่จะเอามาโรยเอามาราดบนตัวกุ้งมันจะได้สีสันสวยงามนะครับสามสิบเม็ดนะครับเพื่อนๆเนาะๆเลยก็คือห้าบาทถูกไหมครับเพื่อนๆพริกสมัยนี้เนาะพริกช่วงฤดูฝนเนี่ยจะถูกมากๆนะครับแล้วก็จะมีกระเทียมนะครับหนึ่งหัวใหญ่ๆหรือประมาณสิบหลีบนี่ครับเขาเขาเรียกว่าเป็นหลีบเนาะหลีบก็คือกีบเล็กมาเนี่ยหัวใหญ่ๆหนึ่งหัวครับแล้วก็รากผักชีหรือต้นผักชีก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีรากก็ใช้ต้นมันได้นะครับต้นที่มันแก่ๆใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถมาตามรวมกันได้นะครับอ่ะใส่ลงไปเลยนะครับ เรามาลงมือโขกกันเลยนะครับคราวนี้เราจะโขกให้ ละเอียดที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปราดบนเนี่ยมันจะได้สวยๆเหมือนเครื่องปั่นเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ สามอย่างของเราก็ ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่วัตถุดิบต่อไปกันเลยครับอย่างแรกที่เราจะใส่นะครับนั่นก็คือน้ำมะนาวนี่ครับเพื่อนๆครับวันนี้จัดน้ำมะนาวไปเลยครับห้าลูกใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่าพริกมันตั้งสามสิบเม็ดเนาะเพื่อนเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผงชูรสครับยำมันต้องใส่นะเพื่อนๆนะใครไม่ชอบนะก็ไม่เป็นไรครับใส่น้ำตาลแทนได้แต่ถ้าใครที่ชอบหรือกินได้แนะนำให้ใส่ผงชูรสนะครับหนึ่งช้อนชานะครับตามด้วยน้ำปลาเลยนะครับน้ำปลาเราจะใส่อยู่หนึ่งทัพพีใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับตามสูตรหรือตามปริมาณของพริกนะครับ ต่อไปน้ำตาลครับ น้ำตาลนี่หวานมากนะครับมดถึงขั้นกับกินแล้วตายคาที่นี่เลยนะครับมันแห้งแห้งนะครับแต่เราก็ยังไม่ทิ้งครับเพราะว่าเขายังมีความหวานอยู่น้ำตาลเนี่ยเราจะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ หนึกครับหนึก <laughs> เราก็โขกเบาๆนะ ให้เขาได้เข้ากันแล้วก็ให้น้ำตาลละลายนะครับให้ผงชูรสละลายก็เบาๆนะครับถ้ามันกระเด็นใส่ตาแล้วลำบากลำบากนะครับวันนี้ยิ่งฝนตกอยู่ด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็เปียกนะครับวันนี้ก็เลยต้องเบาๆหน่อยนะ กลึงเขากลึงเขานะ ให้น้ำตาลทำงานก่อน อืม เอาละครับเดี๋ยวเราลองชิมกันเลยครับว่ารสชาติของน้ำจิ้มของเราจะเป็นยังไงก่อนที่พี่นันเกิมจะให้เพื่อนๆดูหน้าตาที่สวยงามมากๆชิมก่อน สุดยอดโคตรโดนเพื่อน เผ็ดเปรี้ยว เค็มนิดๆหวานหน่อยๆหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่นันเกิมครับ แดงฉ่ำสวยงามมากๆเอาละครับเดี๋ยวพี่นันเกิม จะตักน้ำจิ้มนะครับเทบนตัวกุ้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งกินกันเลยครับ ได้เวลาทานข้าวกันแล้วครับกับเมนูนี้ครับกุ้งกรอบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเพื่อนๆอ้ายคือใบคืองาวนะครับเพื่อนๆปะโถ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 นะครับกุ้งเกือบกิโลนะครับพอดีแบ่งให้แม่บ้านสายเขียวเปิ่นสิบตัวครับที่เหลือนั่นเป็นของพี่นันเกิมหมดเลยนะครับเมนูนี้ต้องแสดงความยินดีกับพี่นันเกิมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเมนูดิบที่แม่บ้านเขาไม่กินนะครับวันนี้พี่นันเกิมเลยเหมาครับสัมปทานอย่างเดียวเลยแต่ก็กลัวเขาจะน้อยใจก็แบ่งให้เขาไปลวกนะครับแต่ก็ใช้น้ำจิ้มเดียวกันเขาก็เลย ไม่ออกกล้องอีกแล้วครับเพื่อนๆครับเขาอยู่หลังกล้องครับนั่งโซ้ยนะครับตอนนี้เอาขนมจีนแตงกวาผักชีฝรั่งนะผักชีไทยต้นหอมยำครับกลายเป็นยำไปแล้วโอ้โหหน้าตาน่าทานมากๆถ้าใครอยากเห็นรูปของหน้าตาของแม่บ้านนะครับเมนูของแม่บ้านเนี่ยเดี๋ยวติดตามรับชมใน Facebook Fanpage นะครับครัวอยู่ดีกินหวานของเรานะครับเดี๋ยวไปเจอแม่บ้านว่าหน้าตาอาหารเมนูของแม่บ้านที่เขา adapt ไปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับอ้าวพร้อมแล้วกับเมนูนี้ครับมากินกันเลยครับ ถ้ามันมี ห้าดี หกดี เนี่ยเพื่อนๆจะได้กลิ่นของน้ำมะนาวกลิ่นพริกนะครับกลิ่นน้ำปลาหอมหอมนะครับเพื่อนๆจัดนี่เลยครับนี่ครับเพื่อนๆครับ แบบนี้เลยครับแดงๆเลยนะครับแม่บ้านบึนปากใส่เลย เพราะว่ามันเผ็ดมากนะแม่บ้านบอกว่าเผ็ดมากกินไม่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่นันเกิมจัดให้ อืม อืม รสชาติของน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ยจะเผ็ดนำเปรี้ยวตาม เค็มนิดๆหวานหน่อยๆแล้วก็ ตัวเนื้อกุ้งครับ จะกรอบกรุบๆเลยนะเพื่อนๆเนื้อกุ้งของเราจะกรอบกรุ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 บเลยนะครับกินอร่อยมาก อืมอืม กุ้งหวาน ยอดก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นี่ พี่หนันเกิ้มมีข้าวเหนียวมาด้วยนะครับข้าวเหนียวกินกับยำลองท้องไปก่อนครับเดี๋ยวคืนนี้จะลำบากแม่บ้านเขาครับ อืมลองท้องนำร่องไปก่อนเพื่อนๆอย่าหัวเราะอะไรพี่หนันเกิ้มนะก็หูว่าเพชรมันก็กินอยู่นะอืม ของกินล้ำอยู่ที่คนมากนะเพื่อนๆนะ อืม อืม อืมเดี๋ยวขอนำข้าวเหนียวไปสักสี่สักห้าปั้นก่อน อืมนี่นะครับเพื่อนๆครับต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ อืม มะเขือเทศครับ อืม นี่ครับ จำจำตีน้ำพริกมันเนี่ยอืมแดงปะลึ่งมาแล้วเพื่อนๆเลย อืม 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 กินกับผักชีก็เข้ากันมะเขือเทศลูกใหญ่นี้หวานมาก กลิ่นหอมเหมือนเหมือนซีอิ๊วเลย <laughs> แม่บ้านวางยาครับมะเขือเทศมันสุกฉ่ำมากมะเขือเทศมีกลิ่นเหมือนซีอิ๊วขาวครับ ไม่เป็นไรก็มันก็หวานดีครับขออนุญาตใช้มือเลยนะครับเพื่อนๆเอาแล้วนี่ แดงฉ่ำๆ อื แตงกวาครับแตงกวาจากสวนคำล่าของเราว่าจะพาเพื่อนๆตามแตงวันนี้ฝนก็ตก วันนี้แม่บ้านซื้อกุ้งตัวใหญ่มานะครับก็เลยดูปริมาณกุ้งดูน้อยหน่อยแต่รับรองว่าอิ่มแน่ๆคุณภาพครับจานโอ้ยครับขาด ผักสลัดก็มี รู้สึกแสบต้องวีวีครับ แม่บ้านน้ำตาไหลว่ะหันไปหนังเกิ้มกินเพชรนะน้ำตาไหลอินดูว่ะเพื่อนๆ กินไปกินมาจะเสี่ยงหน่อยครับเพื่อนๆนี่ เผ็ดแค่ไหนแตงกวาช่วยคุณได้ เขานึ่งกันมาครับ <coughs> ตอนนี้แม่บ้านทำเสียงเอฟเฟกต์ให้นะครับ
เผ็ดของจริง
กินของสดๆอาหารทะเลแบบนี้มันต้องเผ็ดจริงๆ อืม กุ้งหวานครับหวานมากๆแม่บ้านงงแม่บ้านงงครับกินไปได้ยังไงครับนี่บอกเลยว่าที่ปากไม่มีความเผ็ดเลยแต่มันร้อนอยู่ในท้องนู่น เพราะตอนนี้การรับรสของปากพี่หนันเกิ้มน่าจะพังไปแล้วเพราะว่ากินเผ็ดมาเยอะเหมือนกันนะครับตั้งแต่กินเผ็ดกับน้องชายคนหนึ่ง ตอนนี้เขาได้เป็นครูเป็นอาจารย์แล้วนะครับก็แสดงความยินดีกับน้องเขาด้วย ใครที่ชอบเมนูยำๆพี่หนันเกิ้มลองแนะนำให้เพื่อนๆกินแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆคือแบบน้ำจิ้มไปสุดๆเงี้ย อืม แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง โอ้ กินไปกินมาน้ำตาไหลว่ะ แต่ปากไม่เผ็ดจริงๆนะเพื่อนๆนะไม่เผ็ดเห็นไหมพี่หนันก็ไม่มีอาการหูพาหูพาเลยนะครับแต่มันมีอาการอยู่ข้างในครับห้อนวับวับวับ อืม อืมเพื่อนๆพอพริกเตอะ นี่มันจะมะเขือส้มนะครับอันนี้พริกล้วนๆ จูบดังมวบ มีอะไรสำรองอยู่กับแตงกวาเพิ่งไปเด็ดมานะครับแล้วก็มาทำเมนูตรงนี้ ตอนนี้บรรยากาศข้างหลังจะมืดๆไปแล้วเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วแต่ฝนยังโปรยปลายออกมาอยู่นะครับสงสัยฝนจะโปรยปลายเพราะฟุตบอลไทยแพ้เมื่อคืน แบบหมดลูกไม่เหลืออะไรเลย รู้สึกว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากในส่วนของความเป็นแฟนบอลไทยของพี่หนันเกิ้มพี่หนันเกิ้มก็ว่าต้องเปลี่ยนแปลง เพราะเขี้ยวเขาเหลืองหมดแล้ว ต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับหรือว่ารักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อืมนี่เพื่อนๆหลักฐานหางกุ้งมาเป็นสิบวอดวอดมีวอดอืม อีกสองตัวไม่น่าแบ่งให้แม่บ้านเลยมาอิ่ม เบอร์เข้าตัวดิ๊กๆแบบนี้นะมันมาอิ่มแม่บ้านหยอกไปซิปอ่ะปีนั้นก็ได้ซิปไปเห็นน้อยเดียวอ่ะกุ้งกิโลมีสักสาวป่ายเนี่ย รอบหน้าเราจะใจดีกับเขานะครับเพราะตัวเราจะไม่รอดนะครับ ดูเลนนะ มาด้วยกันทำด้วยกันก็ต้องแบ่งกันกินนะครับกินแบบอิ่มพอดีดีกว่ากินแบบอ่าหนักท้องหรือกัดตอกไปเลยมันจะบยากแหมนะครับแต่ถ้าเรากินแบบอิ่มพอดีเนี่ยมื้อต่อไปคาบต่อไปคิดไม่ออกบอกเมนูยำกุ้งกรอบอีกมันก็ยังกินได้อร่อยด้วยนะครับ อืมที่เอาข้าวกินด้วยเนี่ยไม่ใช่ว่าเผ็ดนะครับอิ่ม เอาละครับตัวสุดท้ายแล้ว กุ้งเดินดง อ่าหมักเขาไว้ก่อนนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆนะครับสำหรับ อี พี นี้เมนูนี้นะครับกุ้งกรอบน้ำจิ้มสามรสใครชอบก็ทำตามใครอยากลองก็ลองดูไปให้สุดกับเมนูน้ำจิ้มนะเปรี้ยวให้สุดเผ็ดให้สุดเค็มให้สุดหวานให้สุดแล้วไปหยุดที่แล้วไปหยุดที่โรงพยาบาล แน่นอนนะครับพี่หนานเกิ้มเป็นกำลังใจให้ใครที่กินแล้วนอนโรงพยาบาลถือว่าท่านประสบความสำเร็จเอาละครับพี่หนานเกิ้มครับแม่บ้านสายเขียวตีหูหาหูฮาหูหาหูฮาอยู่หลังกล้องนะครับขอบคุณเพื่อนๆจัดนักถ้าชอบคลิปนี้ก็ไม่ได้ลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับกับเมนูวันนี้กุ้งกรอบน้ำจิ้มสามรสนะครับเอาละครับพี่หนานเกิ้มขอเพื่อนๆทุกคนมีความสุขนักๆครับอยู่ดีกินหวานกันกูคู่กูคนนะครับเน้อเจอกันใหม่ในพี่ต่อไปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ มาละน้อยเอ้ามาละวะ เอ้าฮะเฮีย แม่นะครับเดี๋ยวแม่บ้านต้องเช็ดด้วยนะครับ อ่า ลอย